สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีกรกฎค่ะชาวราศีกรกฎเลขสองเป็นดาวเจ้าเรือน สีขาวเป็นสีประจำราศีเกิดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎค่ะ ขึ้นมาค่ะ ก็คือการงานของคุณนะคะ ขึ้นมา The Lover คุณจะได้จับได้ทำงานกับสิ่งที่คุณรักนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานอีเวนต์นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับประสานงานกับผู้คนนะคะ แล้วก็เป็นงานที่เหมือนกับว่ามีผู้คนหลากหลายเข้ามานะคะ อย่างเช่นยูทูบเบอร์นะคะ ทำงานออนไลน์นะคะ จะมี เอฟ ซี มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ทำอะไรเกี่ยวกับของสวยๆงามๆค่ะ เปิดร้านเสริมสวยนะคะ เปิดร้านคาแคร์ทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ มีผู้คนเข้ามาสนใจนะคะ มีผู้คนเข้ามาติดต่อค่อนข้างเยอะนะจ๊ะค่ะ มันก็คือช่วงนี้งานของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ การเงินอย่างที่บอกว่าพอการงานของเราโอเคนะคะ มีอะไรเข้ามา มีผู้คนเข้ามาสนใจ มี เอฟ ซี นะคะ กับที่คุณเอ่อทำงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีเงินให้คุณจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างนะคะ แล้วก็มีช่องทางการเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าท่านบอกว่าเอ่อไพ่ใบนี้ The Temperance คือการรวยไม่ทนจนไม่นาน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าจะเป็นเงินเหมือนกับเงินเงินหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะคะ แล้วก็ได้กำไรกลับมา เอาไปลงทุน ได้กำไรกลับมา ไปเอาเงินไปลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะ เล่นแร่แปรธาตุหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องทองคำก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่าไม่ควรทำอะไรนานๆค่ะ นั่งนาน นอนนานนะคะ หรือว่ากินอะไรเยอะนะ เพราะนี่ก็คือจะมีเกณฑ์เหมือนกับโรคอ้วนนะคะ เรื่องสุขภาพ เรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังน้ำหนักเกินตัวนะจ๊ะ อย่างที่บอกว่าพอการงานการเงินเราโอเคและเราทำงานหนักเนี้ย คุณก็บอกว่าเออคุณเหมือนต้องการก็คือกินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะคะ เกินตัวนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ว้าวว้าวว้าว คนมีคู่ค่ะ ท่านบอกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ คนที่มีครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดาค่ะ มีเกณฑ์ได้ตั้งครรภ์นะคะ คุณภาพคนสุภาพสตรีนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ค่ะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุยคุยกันอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ มีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ เป็นพิเศษนะจ๊ะ ค่ะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างที่บอกค่ะ การงานของเราจะได้การยอมรับนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณทำ เอ่อ โปรเจกต์นี้มานาน คุณทำเหมือนกับว่าทำ YouTube ทำออนไลน์มานาน จะมีคนเข้ามานะคะ ให้ความสนใจ มีคนเหมือนกับว่าปากต่อปากนะคะ พูดว่าเออสินค้าของคุณดี คุณ เอ่อ จัดรายการจัด YouTube อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คาแคร์ของคุณคือเหมือนกับว่าคุณทำความสะอาดได้ดีคนที่เปิดร้านเสริมสวยนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับของตกแต่งนะคะ ก็จะมีคนบอกต่อว่าคุณทำดีแบบนี้แบบนี้ ก็คือเป็นเครดิตของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ งานเข้างานเยอะนะคะ แล้วเงินก็เข้ามาด้วยนะจ๊ะ ค่ะ โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรกับตัวคุณนะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ค่ะ ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าพองานเยอะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า เอ่อ ตัวเราเองเนี่ย ถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ คนที่ติดต่อสื่อสารนะคะ ยังไง support เขานะคะ ตัวเราเองอยากได้อย่างไรนะคะ ท่านบอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ มีทั้ง เอ่อ เมตตากรุณ เมตตา แล้วก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับว่า อืม เอ่อ จะพูดว่ายังไงอะ เหมือนกับว่าดูแลเขาเป็นพิเศษอะค่ะ ให้เงินเขาพิเศษ มีโบนัส มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราจะได้อยู่กันนานๆ ทำอะไรกันนานๆนะคะ ก็คือเรื่องบุตร เอ่อ เรื่องบริวารนั่นแหละค่ะนะคะ บริวารดีๆไปมีชัยไปกว่าครึ่งนะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนาย แต่เพียงเท่านี้ของชาวราศีกรกฎ ขอให้ชาวราศีกรกฎค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ